สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้าน Nada Channel นะคะ วันนี้จะพามาเที่ยวที่หาดในหานจ้า หาดในหานจังหวัดภูเก็ตนะคะ นี่นะคะพี่น้องวิวทิวทัศน์สวยงามมากๆค่ะ หาดในหานนะคะ ฝรั่งเยอะมากๆเลยค่ะ หาดในหานนะคะ ฝรั่งเยอะมากค่ะ มันอยู่มาทางเอ่อแหลมพรหมเทพนะคะพี่น้องอ่าแหลมพรหมเทพ หาดยะหนุย แล้วก็หาดในหาน หาดลาวัยอะไรแบบนี้จะอยู่ติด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 กันหมดเลยนะคะ นี่นะคะพี่น้องอากาศวิวทิวทัศน์สวยงามนะคะ น้ำทะเลสดใสค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ แต่วันนี้ Nada มาช่วงประมาณบ่ายๆก็จะร้อนหน่อยนะคะพี่น้อง ไม่ได้มาช่วงเย็นนะคะ ถ้าช่วงเย็นนี้อากาศจะเย็นสบายค่ะ แต่ช่วงนี้ก็จะร้อนๆนะคะพี่น้อง นี่นะคะ น้ำทะเลสวยมากนะคะ ฝั่งอันดามันค่ะพี่น้อง ฝั่งฝั่งอันดามันค่ะ ทะเลจะสวยค่ะพี่น้อง นี่นะคะ พามาเที่ยวทะเลกันจ้า นี่นะจ๊ะ อากาศก็ออกร้อนๆหน่อยนะคะพี่น้อง เพราะว่ามาช่วงบ่ายนะคะ ถ้าเป็นช่วงเย็นนี้โอ้ย จะเย็นสบายค่ะ เนี่ยลมก็แรงอยู่นะคะพี่น้อง วันนี้คลื่นก็ไม่ค่อยแรงมากนะคะ น้ำทะเลนะคะ บรรยากาศดีค่ะพี่น้อง ใกล้จะปีใหม่กันแล้วนะคะ ใกล้จะปีใหม่แล้วค่ะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมมีสุขภาพแข็งแรงนะคะพี่น้อง สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองค่ะ จะปีใหม่แล้วค่ะ พามาชมทะเลค่ะพี่น้อง ไม่รู้จะไปไหนนะคะ อยู่ภูเก็ตก็มีแต่ชายทะเลนะคะพี่น้อง ไปห้างเซ็นทรัลบ้างมาเอ่อชายทะเลบ้างแบบนี้นะคะ ชีวิต Nada ทุกวันก็จะเป็นแบบนี้นะคะพี่น้อง ไปเดินห้างแล้วก็ถ้าไม่เดินห้างก็จะมาชายทะเลนะคะ นี่นะคะ Nada แฟน Nada แกชอบชายทะเลค่ะพี่น้อง แต่แกก็ไม่ชอบเอ่อตากแดดนะคะ แกจะไม่นอนตากแดดค่ะพี่น้อง แกจะอาศัยที่ว่าจะเดินเอานะคะ เพราะว่าแกไม่ไม่ไม่ชอบแดดค่ะพี่น้อง เออฝรั่งนี่ก็แปลกนะคะ แฟน Nada แกไม่ชอบแสงแดดนะคะ Nada เห็นฝรั่งทุกคนก็จะมานอนอาบแดดอาบผิวให้ดำอะไรแบบนี้นะคะ แต่แฟน Nada ไม่นะคะพี่น้อง แกแกไม่ชอบอ่าร้อนมากค่ะ นี่นะคะ ช่วงนี้ช่วงบ่ายนะคะ ประมาณบ่ายสองค่ะพี่น้อง แต่ก็อากาศร้อนอยู่นะคะ แต่ก็มีลมพัดมาเย็นสบายอยู่ค่ะ นี่นะคะ หาดในหานนะคะ พี่น้อง หาดในหานจ้า จังหวัดภูเก็ตนะคะ นี่นะคะ หน้าชายหาดนะคะ ฝรั่งเยอะมากค่ะพี่น้อง นี่นะคะ หาดในหานนะคะ หาดในหานค่ะ ที่เราเห็นเรือน่ะ ถ้าว่าเราไปที่แหลมพรหมเทพ เราจะมองเห็นเรือฝั่งนี้ แล้วก็มันจะมีโรงแรมอยู่ฝั่งนี้ค่ะพี่น้อง เป็นโรงแรม อ่า หาดในหานบีชนะคะ นี่นะคะ หน้าหาดนะคะพี่น้อง นู่นเห็นขาวๆอยู่ตรงนู้นก็จะเป็นโรงแรมค่ะพี่น้อง นี่นะคะ นี่ Nada ก็เดินผ่านโรงแรมมาแล้วค่ะพี่น้อง Nada ขึ้นมาข้างบนนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากค่ะพี่น้อง สวยงามมากจ้ะ หาดในหานนะคะ จังหวัดภูเก็ตจ้า นู้นนะคะ ชายหาดที่ Nada เดินมาเมื่อกี้นะคะ พี่น้อง เนี่ยตรงนู้นนะคะ นี่นะคะ ล้อมรอบด้วยภูเขานะคะ หาดในหานค่ะ นี่ก็จะมีโขดหินเยอะมากค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ โขดหินนะคะ น้ำลดนะคะ เราก็จะเห็นโขดหินขึ้น เอ่อ เยอะเลยค่ะพี่น้อง น้ำลดเยอะมากค่ะวันนี้ค่ะ หาดในหานจังหวัดภูเก็ตค่ะพี่น้อง สวยงามนะคะ หาดนี้ Nada เพิ่ง เพิ่งมานะคะ พี่น้อง ปกติ Nada จะไปหาดลาวัย หาดยะหนุ่ยค่ะ นี่ครั้งแรกนะคะ ที่มาเที่ยวหาดในหานนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ น้ำลดนะคะ น้ำลดลงก็เราจะเห็นโขดหินเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เป็นหินก้อนใหญ่ๆใหญ่ๆนะคะ พี่น้อง แต่น้ำก็ใสมากค่ะ มีปลาตัวเล็กๆนะคะ พี่น้อง เอ่อ คล้ายๆว่าเวลาน้ำลงปลาตัวเล็กจะไปไม่ทันอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวกลางคืนน้ำทะเลขึ้นก็ไปนะคะ ปลาตัวเล็กๆนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ นู้นเราก็จะเดินเลาะไปฝั่งนู้นไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ ไปจน เอ่อ ถึงหาดกระทิงนะคะ พี่น้อง มันจะมีหาดกระทิงอยู่ข้างในนะคะ หาดนั้นก็สวยค่ะ พี่น้อง ไม่รู้ Nada จะเดินถึงไหมนะคะ เพราะว่าอากาศมันจะร้อนนะคะ พี่น้อง เราต้องเดินขึ้นเขาไปนะคะ นี่นะคะ พี่น้อง โขดหินเยอะเลยค่ะ โขดหินเยอะแล้วก็สวยนะคะ พี่น้อง สวยงามค่ะ ที่เห็นข้างบนขาวๆก็จะเป็น เอ่อ ร้านกาแฟนะคะ พี่น้อง ร้านกาแฟ นี่ค่ะ ปูนะคะ ปู Nada เห็นปูเมื่อกี้ค่ะ ถ่ายไม่ทันค่ะ พี่น้องวิ่งเร็วมากค่ะ นู่น เอ่อ เรือเยอะนะคะ พี่น้อง เรือนักท่องเที่ยวนะคะ นู้นแหลมพรหมเทพจะอยู่ฝั่งนู้นค่ะ พี่น้องนู้นนะคะ แหลมพรหมเทพขึ้นไปทางนู้นนะคะ แหลมพรหมเทพค่ะ ฝรั่งก็จะมาเรือนะคะ ฝรั่งบางคนก็จะนั่งเรือมาค่ะ พี่น้อง แล้วก็จะมาเล่นน้ำนะคะ จอดเรือไว้แล้วก็มาเล่นน้ำนะคะ เรียกว่าหาดในหานค่ะ พี่น้อง นู่นเห็นขาวๆนู่นจะเป็นโรงแรมค่ะ โรงแรมหาดในหานนะคะ ข้างหลัง Nada ก็จะเป็นภูเขาหมดเลยค่ะ พี่น้อง เนี่ยค่ะ น้ำทะเลสีสวยมาก บรรยากาศดีมากๆค่ะ พี่น้อง นี่นะคะ เดี๋ยว Nada กับป๊าป๊าก็จะเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ พี่น้อง เดินไปทางบนนู้นนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากค่ะ พี่น้อง วิวทิวทัศน์นะคะ เนี่ยด้านหลัง Nada จะเป็น จะเป็นภูเขานะคะ พี่น้อง ภูเขาก็ไม่สูงเท่าไหร่นะคะ พี่น้อง ที่ภูเก็ตนะคะ มีเขาป่าตองก็จะสูงอยู่นะคะ แล้วก็ตรงเขาลังนะคะ จะสูงอยู่ค่ะ พี่น้อง นี่นะคะ โขดหินเยอะมากค่ะ น้ำทะเลสีสวยมากๆเลยค่ะ วันนี้ ฝั่งอันดามันน้ำทะเลจะสวยนะคะ ฝั่งอันดามันค่ะ นี่นะคะ พี่น้องสวยงามมาก โขดหินเยอะมากค่ะ แต่ถ้าน้ำขึ้นก็มาเล่นน้ำไม่ได้นะคะ ตรงนี้เพราะว่ามันเป็นโขดหินเยอะค่ะ เราต้องไปเล่นฝั่งนู้นค่ะ พี่น้องฝั่งที่ เอ่อ ฝรั่งเล่นกันเยอะๆนะคะ ฝรั่งเยอะมากค่ะ พี่น้อง แต่ Nada ก็ไม่ค่อยกล้าถ่ายรูปเขานะคะ ฝรั่งเขาจะส่วนมากจะเป็นส่วนตัวอะไรแบบนี้นะคะ พี่น้อง บางทีเขาไม่ชอบอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ชอบออกกล้องอะไรแบบนี้ก็มีนะคะ ฝรั่งนะคะ ไม่ใช่ว่า เอ่อ จะเหมือนกันหมดทุกคนค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ สวยมากน้ำทะเลสวยมากๆค่ะพี่น้องน้ำใสมากค่ะ น่า น่าเล่นนะคะพี่น้อง ต้องมาตอนเย็นๆนะคะ ถ้าเราจะเล่นน้ำนะคะ เพราะว่าอากาศไม่ร้อนค่ะพี่น้อง แต่ช่วงกลางวันแบบนี้ไม่ไหวนะคะ ร้อนมากค่ะ สวยมากค่ะพี่น้อง หาดในหานนะคะ จังหวัดภูเก็ตจ้า ยังมีอีกหลายหาดนะคะ ที่ Nada ยังไม่ได้ไปเที่ยวนะคะ พี่น้องมีหาด อะไรนะ หาดอ่าวยนหลายหาดค่ะ ที่ Nada ยังไปไม่ครบเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าภูเก็ตหาดเยอะมากค่ะ เดี๋ยววันไหนว่างๆ Nada จะพาไปเที่ยวสะพานสารสินนะคะ พี่น้อง วันไหนว่างๆจะจะพาไปเที่ยวสะพานสารสินค่ะ หาดหาดตรงสะพานสารสินก็สวยค่ะพี่น้อง แล้วก็ก่อนถึงสะพานสารสินก็ก็สวยค่ะ อันนี้อยู่ในตัวเมืองนะคะ พี่น้องหาดอยู่ในตัวเมืองค่ะ อยู่แถวหาดราไวย์นะคะ หาดราไวย์แหลมพรหมเทพ หาดยะหนุย หาดในหานอะไรแบบนี้จะติดกันเลยค่ะพี่น้อง มันก็จะมีทางไปนะคะ ไปหาดกะลนไปป่าตองมันจะอ้อมถึงกันหมดนะคะพี่น้อง เพราะว่า มันอยู่ภูเก็ตนะอยู่ลักษณะเหมือนเกาะนะคะพี่น้อง หรือเรียกไปอีกอย่างหนึ่งคือว่าเกาะภูเก็ตค่ะ จังหวัดภูเก็ตก็เหมือนเกาะภูเก็ตนะคะพี่น้อง เพราะว่ามันมีทางเข้ามาทางเดียวนะคะ คือว่าถ้าเรามารถยนต์นะคะ จะมีถนนเส้นเดียวเข้ามาภูเก็ตได้นะคะ คือ เอ่อตรงสะพานสารสินนะคะ ตรงสะพานสารสินค่ะ นอกนั้นก็ต้องนั่งเครื่องบินมาหรือว่า เอ่อนั่งเรือมาค่ะพี่น้อง นี่นะคะ มันก็เหมือนเป็นเกาะนะคะพี่น้อง สวยมากค่ะ วิวทิวทัศน์สวยงามจริงๆค่ะพี่น้อง สวยงามมากๆ นี่นะคะ สวยมากค่ะ น้ำลดเราก็จะเห็นโขดหินเยอะมากค่ะ คนตกปลาก็มีนะคะ นุ่นเขายืนตกปลาอยู่สองคนค่ะพี่น้อง Nada ไม่ได้เดินไปดูนะคะ ไม่รู้เขาได้ปลาไหม เป็นหาดที่สวยงามมากๆเลยค่ะพี่น้อง หาดในหานนะคะ หาดในหาน อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ สวยงามค่ะ มาทะเลแล้วก็ไม่เบื่อนะคะ พี่น้องเราได้ดูน้ำนะคะ สีน้ำสวยมากค่ะ ยิ่งถ้าได้มาช่วงเย็นๆนะคะ พี่น้อง ลมพัดเย็นๆนะคะ ยิ่งสวยมากกว่านี้ค่ะ สวยงามมาก นู่น ป้าป๊าก็ขึ้นมาแล้วนะคะ น่าจะร้อนนะคะ น่าจะร้อน อากาศจะร้อนนะคะ นี่นะคะ Nadaก็มาหลบอยู่ร่ม มันจะมีต้นไม้อยู่นะคะ พี่น้อง นี่นะคะ ต้นไม้ชายทะเลนะคะ หาดในหานก็กว้างนะคะ เป็นหาดที่ยาวกว่าหาดยะหนุ่ยนะคะ หาดยะหนุ่ยจะนิดเดียวค่ะ พี่น้อง มันจะหลบเนี่ย พ้นจากภูเขาที่เรามองเห็นเนี่ย ถัดไปก็จะเป็นหาดยะหนุ่ยเลยค่ะ พี่น้อง สวยงามนะคะ ธรรมชาติสวยงามมากค่ะ พี่น้อง นี่ Nada ก็เดิน เดินขึ้นมาบนควนนะคะ พี่น้องบนภูเขานะคะ เดินขึ้นมาเลาะภูเขามาค่ะ นี่นะคะ มันจะเป็น อ่า มาดูดอกไม้ค่ะ พี่น้อง ดอก ดอกหญ้านะคะ ดอกหญ้า นี่นะคะ สวยงามค่ะ พี่น้อง นี่นะคะ สวยงามมากค่ะ ธรรมชาติ น้ำทะเลก็สีสวยงาม นู่นนะคะ เรือ เรือเยอะมากนะคะ เป็นเรือท่องเที่ยวค่ะ พี่น้อง ไม่ใช่เรือประมงนะคะ เป็นเรือ อ่า นักท่องเที่ยวค่ะ หรือว่าใครจะเหมาไปเกาะไปอะไรแบบนี้ค่ะ พี่น้อง เขาก็มาจอดไว้นะคะ เรือประมงค่ะ เอ้ย ไม่ใช่เรือประมงนะคะ พี่น้อง เป็นเรือนักท่องเที่ยวค่ะ อืม อากาศดีสวยงามมากค่ะ ฝรั่งเยอะมากนะคะ ปีนี้ค่ะ พี่น้อง นี่นะคะ นี่ Nada ก็ขึ้นมาข้างบนนะคะ พี่น้อง เดินเลาะเขามาเรื่อยๆค่ะ นู่นนะคะ ทางลงไปนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและมาติดตามนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ